อยากได้นั้นมันเป็นสิ่งที่เราไปควบคุมบังคับไม่ได้เป็นอนัตตาเป็นธรรมชาติเช่นเมื่อกี้ฝนตก ฝนตกนี้เราก็ห้ามฝนตกไม่ได้ แต่เราห้ามใจของเราไม่ให้ทุกข์กับฝนได้ ถ้าเรามีปัญญาเราจะนั่งเฉยๆฟังเทศน์ฟังธรรมต่อไปได้ เพราะเราจะปล่อยให้ร่างกายเปียกไปมันจะเปียกก็เปียกไป เราไม่ได้มีความอยากไม่ให้มันไม่เปียกมันก็จะไม่มีความทุกข์ใจ เราก็จะนั่งอยู่เฉยๆนั่งอย่างสบายไม่ทุกข์กับฝนตกได้ แต่ถ้าเราไม่มีปัญญา พอฝนตกปั๊บความอยากไม่เปียกมันก็เลยทำให้เราต้อง เอ่อขยับขยายกันเปลี่ยนที่กันไปไปหาที่หลบแดดหลบฝนกัน เพราะเราไม่มีปัญญาเพราะเราไม่ได้ดูใจของเราเราไปดูที่ร่างกาย พอร่างกายเปียกใจของเราก็อยากไม่ให้มันเปียก เราก็เลยต้องขยับที่หาที่ที่จะทำให้ร่างกายมันไม่เปียก แต่ถ้าเรามีปัญญา เราดูที่ใจว่าตอนนี้ใจเราเกิดความไม่สบายเพราะอยากไม่เปียก ถ้าเราอยากจะให้ใจเราสบายก็ปล่อยมันเปียกไป เปียกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เปลี่ยนเสื้อผ้าได้เปียกแล้วเดี๋ยวมันก็แห้งได้ เราเวลาอาบน้ำอาบท่าเราเปียกมากกว่าตอนที่ฝนตกซะอีกทำไมเราเปียกได้ ขณะที่เราใส่มีเสื้อผ้าใส่แล้วฝนตกนิดๆหน่อยๆมันเปียกเราทำไมจะต้องไปทุกข์กับมันทำไม เราก็นั่งฟังเทศน์ฟังธรรมต่อไปได้อย่างสบาย นี่คือเปรียบเทียบให้เห็นว่า เวลาที่เรามี เราเห็นอริยสัจสี่ กับไม่เห็นเป็นอย่างไร ถ้าเห็นอริยสัจสี่เราไม่จะเราไม่มาแก้ที่ร่างกายเราไม่มาแก้ที่คนนั้นคนนี้เรามาแก้ที่ใจของเราเวลาถูกใครก็ด่าเราไม่ไปหยุดเขาไม่ไปด่าตอบ เราจะเฉยเฉยปล่อยเขาด่าไป เรามาหยุดความอยากของเราหยุดหยุดความอยากที่ไม่ให้ไม่อยากให้เขาด่าเรา อยากให้เขาหยุดด่าเราเราอย่าไปอยากอยากแล้วมันจะทรมานใจเพราะเราไม่สามารถไปสั่งให้เขาหยุดได้ ยิ่งไปด่าเขาเดี๋ยวเขายิ่งกลับมาด่าเราเพิ่มมากขึ้นอีก แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆฟังไปเขาอยากจะด่าก็ปล่อยเขาด่าไป เราทำใจให้เฉยๆไม่มีความอยากให้เขาไม่ด่า รับรองได้ว่าเราจะไม่ทุกข์กับเขาไม่ทุกข์กับความด่าของเขา แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใจเราไม่ได้หันเข้าข้างในไม่ได้หันมาดูที่ความอยากของเรา กลับไปหันดูที่คนที่มาด่าเรา เราเลยไปแก้ที่เขา แต่การที่แก้การจะไปแก้ที่เขาแทนที่จะแก้กลับไปทำกลับไปสร้างเรื่องราวให้มันใหญ่โตขึ้นมา อย่างที่เขาเรียกว่าน้ำผึ้งหยดเดียว เขาด่าเราเราก็ด่ากลับพอด่ากลับเขาเขาก็ด่าแรงกว่าเก่า พอเขาด่าแรงกว่าเก่าแล้วก็ด่ากลับไปแรงกว่าเก่าอีก เดี๋ยวก็ลงไม้ลงมือกันตีกันไปตีกันมาเดี๋ยวก็ใช้มีดใช้ปืนทิ่มแทงกันฆ่าฟันกัน ตายกันไปคนละค่ะ ตายคนหนึ่งตายไปอีกคนก็ต้องไปติดคุกติดตาราง แล้วพอตายพบหน้าชาติหน้าถ้ากลับมาเจอกันอีกเมื่อไหร่ก็มาด่ากันใหม่มาตีกันใหม่ เพราะเราไม่ไม่ได้มาแก้ ปัญหาที่ความอยากของเรา ความอยากที่ไม่ให้เขาด่าเราความอยากที่ไม่ ไม่ให้เขาร้ายกับเราไม่ดีกับเรา เราต้องใช้ปัญญาพิจารณาว่าคนต่างๆนี้มีทั้งคนที่ชอบเราและคนที่ไม่ชอบเรา เพราะอดีตเราอาจจะมีอะไรกันมาก็ได้คนที่ชอบเราอดีตเราอาจจะเคยร่วมทำความดีเคยช่วยเหลือกันมาก็ได้ ส่วนคนที่ไม่ชอบเราก็อดีตก็อาจจะเป็นเพราะเราเคย มีเรื่องมีราวกันมาโกรธเกลียดกันมามาก่อน เราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนเราได้เพราะตอนนี้เรามีธรรมเรามีสติมีปัญญาธรรม ถ้าเรามีสติมีปัญญาเราจะไม่ไปแก้ข้างนอกเพราะเรารู้ว่าแก้ไม่ได้ สิ่งแล้วก็แก้แก้ไม่ไม่ได้ไม่ถูกจุด เพราะ คนที่เขา ด่าเรานี้ไม่ใช่เป็นต้นเหตุของความทุกข์ใจของเรา ต้นเหตุของความทุกข์ใจของเราอยู่ที่ความอยากไม่ให้เขาด่าเราต่างหาก เราก็มาหยุดความอยากนี้ เปลี่ยนใจ ตอนไม่อยากให้เขาด่าก็เปลี่ยนไปอยากให้เขาด่าเสียมันก็หมดเรื่อง พออยากให้เขาด่าแล้วเวลาเขาด่าเราก็สมใจอยากเราก็สุขใจ อยากได้อะไรพอได้ดังใจอยากก็เกิดความสุขใจขึ้นมา อย่างนั้นหัดอยากในสิ่งที่เราได้รับ อย่าไปอยากในสิ่งที่เราไม่ได้รับ หรืออย่าไปอยากไม่อยากได้ในสิ่งที่เรารับ เรารับอะไรหัด หัดยินดีกับสิ่งที่เราได้รับแล้วเราจะไม่ทุกข์ใจ ถ้าเราไม่ยินดีกับสิ่งที่เราได้รับเราจะเสียใจเราจะทุกข์ใจ เราเปลี่ยนใจของเราได้ถ้าเรามีสติมีปัญญา เราจะมีกำลังพลิกใจของเราได้จากไม่อยากให้ ให้มันเฉยๆได้จากอยากให้มันเฉยๆได้ นี่คือ วิธีการที่จะดับความทุกข์ต่างๆที่มีอยู่ภายในใจของพวกเราให้หมดไป พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกท่านใช้วิธีนี้ทั้งนั้น ท่านใช้วิธีดึงใจเข้าข้างใน ด้วยการเจริญสติพุทโธพุทโธไปแล้วก็นั่งสมาธิไปจนจิตสงบพอจิตสงบก็แสดงว่าจิตได้เข้าข้างในแล้ว ได้ปล่อยวางร่างกายปล่อยวางรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้ว พอ จิตเข้าข้างในแล้วพอจิตเริ่มกระเพื่อมพอออกจากความสงบพอเกิดความอยากปั๊บมันจะเห็นทันทีว่าตอนนี้ความอยากเริ่มทำงานแล้ว อยากได้รูปเสียงกลิ่นรสแล้วอยากให้สิ่งนั้นสิ่งนี้บุคคลนั้นบุคคลนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้ว พอเกิดความอยากปั๊บเราก็หยุดความอยากเสียทำใจให้เฉยๆ เขาจะทำไงก็ปล่อยเขาทำไป เขาจะไม่ทำอะไรก็ปล่อยเขาไม่ทำไป รูปเสียงกลิ่นรสก็ปล่อยเขาเฉยๆอย่าไปยุ่งกับเขาเสพเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มไม่พอ มันสู้ความสงบสู้ความอยู่เฉยๆไม่ได้ ปัญญาก็จะสอนใจใจก็จะหยุดอยากในรูปเสียงกลิ่นรสผฏฐัพพะ หยุดอยากกับบุคคลนั้นบุคคลนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เมื่อไม่มีความอยากอยู่ภายในใจแล้ว ใจก็จะไม่มีวันทุกข์อีกต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้หรือเกิดขึ้นกับร่างกายของเราเอง มันก็จะไม่ทำให้ใจเดือดร้อนเลยใจก็จะนิ่งเฉยๆเพราะไม่มีความอยากกับอะไรทั้งหมด ไม่มีความอยากให้ร่างกายไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เวลามันจะแก่มันจะเจ็บมันจะตายใจก็ไม่เดือดร้อน แล้วก็ไม่มีความอยากจะมีร่างกายอันใหม่ต่อไป เวลาร่างกายนี้ตายไปแล้วก็จบ ไม่มีวันที่จะกลับมามีร่างกายอันใหม่ต่อไป เมื่อไม่มีร่างกายอันใหม่ก็ไม่มีการแก่เจ็บตายตามมา ไม่มีความทุกข์ตามมา ท่านจึงทรง ตรัสแสดงไว้ว่าทุกข์ย่อมมีแก่ผู้ไม่เกิด ทุกข์ย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่เกิดเท่านั้น ตราบใดที่ยังมีการเกิดอยู่ตราบนั้นก็ยังจะมีความทุกข์ทุกข์จากความแก่ความเจ็บความตายทุกข์จากการพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเราชอบทุกข์ที่เกิดจากการเผชิญกับสิ่งที่เราไม่รักเราไม่ชอบ แต่ถ้าไม่มีการเกิดก็จะไม่มีเหตุการณ์เหล่านี้ตามมา การที่จะไม่มีเหตุการณ์เหล่านี้ตามมาได้ก็ต้อง มี ต้องหยุดความอยากต่างๆที่มีอยู่ในใจได้การจะหยุดความอยากได้ก็ต้องมีสติมีปัญญามีสมาธินี่เอง เราจึงต้องมาฝึกสติกันมานั่งสมาธิกัน มาเจริญปัญญากันมาสอนใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ของเรา ร่างกายของคนทุกคนนี้ไม่น่ารักไม่น่าใคร่ เพราะร่างกายของทุกคนนี้มันจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย มันมีอวัยวะสามสิบสองอาการสามสิบสองอวัยวะต่างๆที่ไม่น่าดูน่าชม ปกปิดด้วยปกปิดหุ้มห่อด้วย ผิวและเนื้อนี้เท่านั้นเอง ถ้าเราแกะมันออกมาดูข้างในเราก็จะ ไม่มีความรักใคร่ในร่างกายของใครเลย แต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นกันเรียกว่าเราไม่มีมรรคกัน เราจึงต้องมาสร้างมรรคกัน มาสอนใจให้เห็นอสุภะกันสอนใจให้เห็นอนิจจังกัน สอนใจให้เห็นอนัตตากัน สอนใจให้เห็นทุกข์กัน ถ้าสอนอยู่เรื่อยๆสอนอยู่บ่อยๆต่อไปใจก็จะเห็นตลอดเวลาใจก็จะมีมรรคตลอดเวลา เวลาเกิดความอยากขึ้นมาใจก็จะหยุดความอยากได้ทันทีหยุดด้วยอนิจจังบ้างหยุดด้วยหยุดด้วยอนัตตาบ้างหยุดด้วยอสุภะบ้างแล้วแต่เหตุการณ์ว่าจำเป็นจะต้องใช้อันไหนหยุด เวลาที่เราสูญเสียคนที่เรารักไปเราก็หยุดด้วยอนิจจาว่าเป็นธรรมดามีเกิดมี มีการพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดา เวลาไปเจอสิ่งที่เราไม่ชอบแต่กำจัดเขาไม่ได้เราก็ใช้อนัตตาว่าเป็นธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราไปห้ามไม่ได้เช่นฝนตกเราไปสั่งให้มันหยุดไม่ได้ ก็ปล่อยมันตกไป ถ้าใจเรายอมรับเปียกยอมเปียกแล้วมันก็จะไม่มันก็จะไม่เดือดร้อน ถ้าเรายอมให้เขาด่าเราก็จะไม่เดือดร้อน ถ้าเรายอมให้เขาทุบตีเรายอมให้เขาฆ่าเราเราจะไม่เดือดร้อน นี่คือ การสร้างมรรคที่เรายังไม่มีกัน เราต้องสร้างสติดึงใจเข้าข้างในเสร็จแล้วก็สร้างปัญญาให้ใจเตรียมรับกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยความไม่อยาก ด้วยด้วยการไม่มีความอยากเผชิญด้วยอุเบกขาสักแต่ว่ารู้เฉยๆ ถ้าเพราะว่าถ้ามีความอยากขึ้นมาปุ๊บใจจะทุกข์ขึ้นมาทันที แล้วความทุกข์ของใจนี่ ร้ายแรงกว่าการสูญเสียสิ่งที่เราอยากได้ไป เราก็จะไม่ เราก็จะ ไม่เราก็จะตัดความอยากเพราะเราจะไม่ยินไม่เสียดายกับสิ่งที่เราต้องเสียไปและสิ่งที่เราอยากได้แล้วเราไม่ได้ไป เพราะเราไม่อยากจะทุกข์ ได้มาแล้วทำให้เราทุกข์ได้มาทำไมเสียไปแล้วทำให้เราทุกข์เสียดึงไว้ทำไมปล่อยมันเสียไป อย่าไปอยากได้อะไรอย่าไปอยากเสียอะไร ให้มันไปถ้ามันอยากจะเสียก็ให้มันเสียไป ถ้ามันจะมาก็ปล่อยมันมาไป ใจเราสักแต่ว่ารู้เฉยๆไปแล้วเราจะไม่ทุกข์กับเหตุการณ์ต่างๆเราก็จะหลุดพ้นจาก ความทุกข์ทั้งปวงหลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลายได้หลุดพ้นกัน ท่านหลุดพ้นด้วยการดึงใจเข้าข้างในเพื่อให้เห็นอริยสัจสี่ให้เห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วก็ให้ทำหน้าที่ในพระอริยสัจสี่ ก็คือให้ละสมุทัย ให้เจริญมรรคให้มากๆเพื่อที่จะทำให้ ความทุกข์นั้นดับไป ก็มีเท่านี้เรื่องของการปฏิบัติในพุทธศาสนา ก็คือเรื่องดึงใจเข้าข้างในนี้เอง ตอนนี้ใจเราชอบออกไปเพ่นพ่านข้างนอก เหมือนหมาที่เราเลี้ยงอยู่ชอบหนีออกไปนอกบ้านไปเที่ยวที่นั่นที่นี่แล้วก็ไปกัดกับตัวนั้นตัวนี้กลับมาก็ร้องห่มร้องไห้ พวกเราก็เหมือนกันชอบออกไปหาลาภยศสรรเสริญหารูปเสียงกลิ่นรสกัน แล้วเดี๋ยวพอสูญเสียลาภยศสรรเสริญเสียรูปเสียงกลิ่นรสกันไปก็ร้องห่มร้องไห้กัน เราต้องดึงใจของเราอย่าให้ออกไปเที่ยวนอกบ้านนอกใจ ดึงใจไว้ข้างในอยู่ในใจนี้เป็นที่ปลอดภัยเป็นที่ให้ความสุขกับเรา อย่างแท้จริงไม่ต้องไปหาความสุขนอกบ้าน สอนใจที่เป็นเหมือนสุนัขที่ยังโง่อยู่ชอบหนีออกไปเที่ยวเรื่อยดึงมันกลับเข้ามาดึงด้วยสติ ดึงด้วยศีลดึงด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญา พอเราสามารถดึงใจให้อยู่ข้างในจนมันไม่มีความอยากจะออกข้างนอกแล้วใจก็จะเย็นสบายไปตลอดไม่มีความทุกข์ไม่มีเรื่องวุ่นวายใจต่างๆเข้ามารบกวนใจอีกต่อไป ใจก็จะหลุดพ้น จากความทุกข์ทั้งปวง ใจก็จะถึงพระนิพพาน ที่มีแต่ความสุขเพียงอย่างเดียว นี่คือผลที่เกิดจากการที่เรา เห็นอริยสัจสี่กันเห็นด้วยการเจริญสติเห็นด้วยการนั่งสมาธิ เห็นด้วยการเจริญปัญญา นี่คือทางเดียวเท่านั้นที่จะพาให้เราได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย ได้ยุติการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีทางอื่น มีทางนี้ทางเดียวเท่านั้น แล้วก็เป็นทางที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วจากพระพุทธเจ้าเองและพระอรหันตสาวกเอง เราจึงไม่ต้องไปเสียเวลาไปหาทางใหม่กันให้เสียเวลาเปล่าๆหากันเท่าไหร่ก็จะไม่สามารถมาดับความทุกข์ใจของเราได้ ถ้าเราไปหาลาภยศสรรเสริญไปหารูปเสียงกลิ่นรสเพื่อจะมาดับความทุกข์ใจของเรานั้นจะไม่มีวันดับได้ เราต้องหาสติหาสมาธิหาปัญญาเท่านั้น ก็เราก็จะเห็นอริยสัจสี่เห็นทุกข์สมุทัย เห็นนิโรธเห็นมรรค เมื่อเรา เห็นว่าเรายังไม่มีมรรคเราก็สร้างมรรคขึ้นมาให้ให้เต็มที่พอเรามีมรรคเต็มที่แล้วมรรคก็จะละตัณหาความอยากต่างๆได้เมื่อละตัณหาได้นิโรธคือการดับทุกข์ก็จะปรากฏขึ้นมา ดังนั้นขอให้พวกเราจงให้ความสำคัญต่อการ ปฏิบัติ สติสมาธิปัญญากันเพื่อที่เราจะได้เห็นอริยสัจสี่กันเพื่อที่เราจะได้ละตัณหาความอยากที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์ต้นเหตุของการเวียนว่ายตายเกิดกัน เพื่อที่เราจะได้หลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดกันนั่นเอง การแสดงก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ขออนุโมทนาให้พร